คืนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somboon D นะคะ วันนี้จะมาชมบรรยากาศค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนจนตอนนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูลอบกันค่ะ ว่าปลาเข้าไหม ไหนลอบ เปิดลอบค่ะ เปิดลอบ เราใส่ลอบไว้นะคะ
โอ้
โอ้โห ได้ปลาช่อนยักษ์อีกแล้วค่ะ หนึ่งตัว
โหเนี่ยน่าจะ2 โล 3 โลได้
น่าจะเกือบ3 โลเลย ใหญ่มาก ว้าว
โอ้
โอ้โห แน่นอน
น้ำมันไหลแรง
น้ำมันไหลแรงค่ะ ปลาช่อนมาเข้ารอบ ปลาช่อนยักษ์
อันนี้ปลาที่กลางมองได้นะครับเนี่ย
อันนี้เป็นปลาที่เรากางมองได้ ปลาขาว อันนี้ปลาช่อนค่ะ โว้ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก
ไปดูเดี๋ยวเทให้ดูครับ ดูบรรยากาศ
ค่ะ อันนี้บรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ ฝนดีมาก ข้าวเขียวชอุ่ม
เอาแล้วว่ะ
อันนี้เป็นปลาที่เราใส่มองได้นะคะ โอ้ ได้เกือบครึ่งถังเลย อันนี้เป็นปลาช่อน ที่เราใส่ลอบ โอ้ ปลาช่อนยักษ์
ตัวนี้น่าจะ ใหญ่กว่าตัวที่แล้วนี่น่า จะ3 โลได้ครับ
หมาหลบ หมาหลบ ว้าว
โอ้ย
3 โลได้ค่ะวันนี้ ตัวใหญ่มาก 3 โลได้ 3 โลได้ ปกติเราก็ได้เรื่อยๆอยู่นะคะปลาแต่วันนี้ฝนมันตกมันก็เลยแบบว่าได้ตัวใหญ่เป็นพิเศษเพราะว่าปลามันขึ้นจากนา อันนี้ก็คือน่าจะใหญ่กว่ารอบที่แล้วอีกนะคะ น่าจะ3 โลได้ตัวนี้ ค่ะนั่นเป็นที่ที่เราใส่มองนะคะ ตรงทางตรงน้ำไหลน้ำมันไหลแล้วก็ไปใส่มองไว้ ป
น้ำขึ้นเยอะมาก
ลาก็เยอะน้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะฝนตกหนักตอนนี้ยังไม่หยุดเลย ค่ะนี่ก็เป็นปลาช่อนที่เราใส่รอบได้นะคะเดี๋ยวรอบหน้านะคะเราจะพาเพื่อนๆไปใส่มองกัน วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่อง Somboon D เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ